เมื่อทราบว่าจะต้องมาพูดคุยประสบการณ์นะครับในการไปใช้ชีวิต 17 วันนะครับที่สถานชีวาภิบาล ต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยอโรคยศาลวัดคำประมงนะครับ ก็นึกไม่ออกจริงๆนะครับว่าความสุขใน 17 วันจะนำมาเผยแพร่นะครับให้ละเอียดได้อย่างไรนะครับ Happiness for 17 days at วัดคำประมงนะครับก็จะเอาเฉพาะ ในส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของคุณลุงสมศรีนะครับหรือพ่อใหญ่ทุยผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับจากจังหวัดอุดรนะครับก็เป็นผู้ที่ผ่านคีโมมา 33 เข็มนะครับแล้วก็ คุณหมอนะครับแนะนำให้มาที่วัดคำประมงนะครับท่านเรียกว่าเป็นวัดป่าคำประมงนะครับ และท่านก็พูดถึงวัดคำประมงสำหรับความรู้สึกของท่านนะครับว่าเป็น แดนเนรมิตนะครับ ซึ่งเรื่องราวของคุณพ่อสมศรีนะครับหรือพ่อใหญ่ทุยนะครับ ท่านก็เป็นศิลปินพื้นบ้านนะครับเป็นหมอลำ ตลอดระยะเวลานะครับหลังจากที่มาอยู่วัดคำประมงนะครับตั้งแต่วันที่ 14 นะครับมกราคมนั้นท่านมีอาการที่ดีขึ้นนะครับกำลังใจนะครับแสดงออกมาทางภาษาร่างกายนะครับผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับก็มีโอกาสที่ได้ร่วมนะครับสร้างความสนุกนะครับในวัดด้วยกันนะครับลองติดตามชมนะครับ
เสียงเพลง ที่วัดป่า คำประมง แดนเนรมิต ด้วยเพลง คิดฮอดสุบัติยาง
โอ้โห
ไกล ใด ใจก็อยู่กับเจ้า ใส่ก้อนหัวใจเด้อสาว จะ
คำอ่อนฟังเขาที่พร้อมใจเจ้าคงเปลี่ยนหักอายไปสิบ่เหลือแม้จะเพื่อกับคงเสือทั้งเขาเอา
พี่สาวหลวงพี่บุญลือนะคะไม่ยอมเลยนะคะ จังหวัดไหนส่งเข้าประกวดคะเนี่ย
เป็นนักร้อง
พี่พาไงหลวงพี่บุญลือ
เป็นนักร้องนักร้อง
แล้วก็ภาพที่อาจจะไม่เคยเห็นบ่อยๆนะครับก็คือ ผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ได้สร้างความบันเทิงนะครับให้กับจิตอาสา
มันจังเหมือนเรามีความไปเมื่อ ไม่ ตั้งแต่ก่อนตอนเจ้าเป็นผู้ภัยอายยังปอบประลม
เรื่องที่ประทับใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือตอนเช้านะครับของวันที่ 15 มกราคมนะครับผมได้เจอ น้องเอกนะครับซึ่งเคยเป็นผู้ป่วยมะเร็ง มาจากราชบุรีนะครับเป็นมะเร็งโพรงจมูกนะครับ ก็ได้มาแวะเยี่ยมนะครับ รุ่นพี่ที่เป็นมะเร็งโพรงจมูกที่มาอยู่วัดคำมะมงนะครับตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับนั่นก็คือ น้องโจดอกจิกนะคำประมงนะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนมารียูเนียนมาเยี่ยมรุ่นพี่นะครับลองดูนะครับว่าความสุขนะครับที่พวกเราได้เห็นด้วยตานั้นเป็นอย่างไร
ไม่อาจย้อนคืนให้แก้ไข เราทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุดคุ้มค่ามนุษย์ที่ได้เกิดมา ทุกอย่างที่ปรารถนานั้นคงจะไม่ไกล ทุกอย่างที่ปรารถนา นั้นคงจะไม่ไกล พี่โอ้ดีใจได้พี่โจพี่วันนี้ครับ พี่โจเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอีกคนหนึ่งเลยนะพี่นะ ผมรอดมาทุกวันนี้ได้ก็เพราะพี่นะครับพี่
ครับก็ประโยคสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการแสดงความขอบคุณนะครับจากรุ่นน้องด้วยคำพูดที่ต้องเรียกว่า ฟังแล้วกินใจเหลือเกินนะครับ ผมรอดมาได้นะครับก็เพราะพี่โจนะครับคำมะมงนะครับเป็นแหล่งความรู้นะครับหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วเรื่องของ จิตวิญญาณที่มีหลวงตาประพลพัฒน์นะครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็น spiritual leader นะครับ ทุกตารางนิ้วนะครับในวัดคำมะมงเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเรื่องสมุนไพรก็ดีนะครับเรื่องของการเข้าอยู่ร่วมในสังคมนะครับ สำหรับผมนะครับแหล่งเรียนรู้เป็นสิ่งที่ผมสนใจเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning นะครับครับในช่วงที่ผมอยู่นะครับก็มีนักศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับก็มาสัญจรตามบ้านนะครับก็มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนวดแล้วก็ความรู้นะครับของแพทย์แผนไทย
เหมือนตอนสอบ นวดอาจารย์ขออนุญาตนวดอาจารย์อาจารย์จะให้จับฉลากค่ะว่าเราได้โรคอะไรแต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าเราได้โรคอะไรเราก็ต้องไปซักประวัติอาจารย์ตรวจร่างกายแล้วก็วินิจฉัยรายงานว่าเราจะนวด ท่าไหนจุดไหนบ้างอย่างนี้ค่ะถ้าผ่านอาจารย์เขาถึงจะให้ลงนวดค่ะ
งานวิศวกรรมนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมให้ความสนใจนะครับซึ่งขณะนี้นะครับ ทางวัดคำประมงก็มีการสร้างนะครับอาคาร ที่ทำการเจ้าหน้าที่นะครับเป็นรูปทรงพีระมิดนะครับก็อยู่ในช่วงที่กำลังทำฐานรากนะครับผมก็ได้เรียนรู้นะครับได้สอบถาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรเดชนวลมณีนะครับซึ่งเป็นจิตอาสานะครับมาที่คำประมงนะครับอย่างน้อยนะครับ มากกว่า 3 ปีแล้วนะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับที่น่าสนใจ
ช็อตบอพายนะครับจะขอความรู้นะครับจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อมรเดชนวลมณีนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอความรู้กันอีกแล้วขอความรู้กันอีกแล้วนะครับ
ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับเราก็ทำเหมือนช่างบ้านๆทั่วๆไป easy นะครับแล้วก็
ครับ
adaptation ให้มันเหมาะสมกับ budget เหมาะสมกับเวลานะครับ
ครับ
สมเหตุสมผลนะครับโครงสร้างเราไม่ได้ใหญ่แล้วก็ราคาก็ไม่ได้จำนวนมากแล้วก็รับน้ำหนักไม่ได้เยอะอะไรนะครับเป็นชั้นเดียวซะส่วนใหญ่ชั้นครึ่งประมาณนี้ครับ
ครับ ครับภาพดินของวัดคำประมงถ้าเทียบกับทาง
กรุงเทพ
ภาคกลางทางกรุงเทพเป็นไงบ้างครับ
โอเคโอต่างกันเยอะครับ
กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือการราวอซึ่งผู้ป่วยนั้นจะมานั่งนะครับชุมนุมกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับเรื่องของการรักษาอาการต่างๆการพัฒนาของอาการต่างๆนะครับเป็น group therapy นะครับซึ่งเราในฐานะจิตอาสานะครับก็ได้มีส่วนนะครับที่จะไปสร้างความบันเทิงนะครับด้วย music therapy นะครับก็เป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากๆนะครับสำหรับผู้ที่ได้มีโอกาสนะครับได้เข้าไปร่วม
ลมแรงด้วยแรงท้าทายสู่จุดหมายที่ไกลลิบตา เพียงพบเธอทุกวันเห็นหน้า
การเป็น caregiver นะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเพราะเรามีหน้าที่รับผิดชอบดูแลนะครับผู้ที่มารับการรักษานะครับหรือมาปรึกษาที่นี่นะครับ ผมใช้เวลานะครับ2 สัปดาห์เมื่อรู้ตัวว่าจะต้องมานะครับศึกษาในเรื่องของ โภชนาการนะครับเพราะอาหารคือยานะครับ you are what you eat นะครับ ผมเชื่อว่าจะมีผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยนะครับที่ติดตามชมรายการอยู่ที่อโรคยสารด้วยนะครับวันนี้ผมมีสูตรเด็ดนะครับที่จะเป็นอาหารที่ท่านจะเอาไปทำให้กับผู้ป่วยนะครับเป็นสูตรลับจริงๆนะครับไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับ เป็นสูตรอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
เมนูอะไรครับคุณพิพัฒน์
เมนูนี้เขาเรียกออมเล็ตครับ
อ๋อ ออมเล็ตเหรอครับแล้วใส่อะไรครับในออมเล็ตเนี่ย
น้ำมัน อันนี้แต่ว่าเราใช้น้ำมันพืชนะครับผม หรือจะเป็นไข่เจียวเขาเรียกไข่เจียวแฟนซีครับผม
ไข่เจียวแฟนซีน้ำมันอย่าขี้เหนียวนะครับนิดนึงแล้วแต่ว่าจะอมไม่อมมันเนี่ยอยู่ที่วิธีเทคนิค
ไข่กี่ฟองครับมือนี้
ไข่เราใช้4ฟองไข่กำลังดี
สวยครับ
นี่ไม่ต้องเค็มมากเพราะว่ามัน เป็นโซเดียมสูง การตีไข่เนี่ยต้องตีไปทางเดียวกันนะครับคุณนพดลเริ่มตื่นเต้นไหมครับจะได้ทานอาหาร
ตื่นเต้นเลยครับ
ตื่นเต้นเลยนะเดี๋ยวมาดูอินกรีเดียนตรงนี้นิดนึงนะครับผมว่าผมใส่ว่า
ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ผักชีเนี่ยต้องรากต้องเอาออกนะครับยิ่งทานผักไปด้วยแล้วก็ทานไข่นะครับ ครับ
หนึ่ง สองครับ
เทคนิคนิดนึงอาหารมันต้องสวยด้วยนะเราพยายามจะเกลี่ยให้สีเขียว
โอ้ ดูน่ารับประทานเลยครับ
คล้ายๆพิซซ่าไหม
ก็ดูคล้ายครับคล้ายคล้าย
ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศโดยรอบนะครับเรามีไก่
เนื้อสัตว์เราก็
ตอนเย็น ครับเนี่ย
ตอนนี้
ตอนเย็นจะเป็นไก่ต้มข่าไก่ต้มข่า
ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมันมาแล้ว
ถ้าเรารอให้ข้างบนสุกด้วยเนี่ยข้างล่างมันจะไหม้แล้วเราต้องใช้เจาะครับเจาะ ให้มันไหลลงไปครับ เป็นไงกลิ่นเป็นไงครับ
หอมมาก
ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ kitchen นะครับเรายกไปก่อนเลย
ไม่แล้วครับไปพร้อมกันแล้วครับไปพร้อมกันที่เช่นเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์พร้อมกันครับกลิ่นหอมมากเลย
คืนนี้เมนูออกแล้วนะครับ ข้าวต้ม
ก็ต้องไข่เจียว
ให้ต้มเพราะเรามีข้าวขาวอยู่แล้ว นี่เป็นเทคนิคสุดท้ายเลยนะครับเนี่ย นิดเดียวครับเดียว ปั๊บ เสร็จแล้วครับ รู้สึกไงบ้างครับทานอาหารไป 2 วันอาหารเช้าเป็นไงบ้างครับผม
หอมเลย ดีเลยครับ
อะไรที่ถูกปากครับผม
ไข่ดาว เมนูเด็ดครับเมนูเด็ด
ออมเล็ต
อมเล็ตวัดคำประมง
tomato คำขวัญของคำประมงที่บอกว่าอยู่สบายตายสงบงบไม่เสียนะครับผมขีดเส้นใต้นะครับที่งบไม่เสียจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายมีนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่หลวงตาจะต้องแบกภาระเอาไว้นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสนะครับที่จะมาเป็นจิตอาสาก็ดีนะครับหรือมา บริจาคสิ่งของเครื่องใช้บริจาคสมทบทุนนะครับในการบริหารงานนั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะให้วัดคำประมงนะครับดำเนินการไปด้วยความยั่งยืนนะครับ ผมได้มีโอกาสพบคุณดีออนนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่มีชื่อเสียงเธอเป็นมะเร็งนะครับเธอเป็นผู้ช่วยหมอผ่าตัดหัวใจนะครับที่รัฐคอนเนคติคัตนะครับคุณดีออนนะครับก็ได้มาช่วยเผยแพร่นะครับเรื่องราวที่หมอโอ๊ตได้นำเสนอนะครับในภาพใหญ่ที่ละเอียดที่สุดนะครับของวัดคำประมงเพื่อที่จะให้ผู้ที่ติดตามได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญนะครับ
ให้แฟนเพจทุกคนช่วยบริจาคให้กับ พระอาจารย์ท่านจะได้มีทุนไปช่วยเหลือผู้มีโอกาสน้อย โอเคซึ่งครูพี่ออนก็จะให้แอดมินร่วมบริจาคเพราะว่าเงินรายได้ก็เป็นเงินจากการสอนภาษาอังกฤษของครูพี่ออน
ครับ
ตั้งขึ้นเป็นกองทุนเพื่อจะบริจาคที่นู่นที่นี่
โอ้ครับสาธุครับ
อยากจะฝากทุกคนนะคะเพราะว่าคนมีโอกาสน้อยพวกเรามีเยอะเหลือเฟือแล้วนะคะ พวกเรามีอยู่มีกินมีประกันสุขภาพมีทุกอย่างแต่คนอื่นภายนอกนั้นที่เขาไม่มี นะคะเพราะว่าการแบ่งปันละความตระหนี่สามารถจะหลุดพ้นได้ทุกคน ถ้าจิตที่มีความตระหนี่คือจิตที่หลุดพ้นไม่ได้ ฉะนั้นครูพี่ออนขอรบกวนทุกคน
ครับ
ถ้าทำตามที่เรามีเนาะ
เรามาเริ่มที่จาคะนะครับการให้นี่แหละซึ่งหลวงตาประพลพัฒน์นะครับก็
ค่ะ
ชาวต่างประเทศที่ได้มานะครับรักษาที่นี่ก็จำนวนไม่น้อยนะครับก็พูดถึงหลวงตาว่าท่านเป็น
ค่ะ
endless giver ผู้ให้ที่
อือหือ
ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับหลวงตาประพลพัฒน์จิรธรรมโมเจ้าอาวาสวัดคำมง
ค่ะ